จองลัมโบยังเพื่อนอะ สวัสดีครับกับผมตองกาวคริปโตนะผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะผมในวันที่ 6 ธันวาคม 2566 นะครับผมก็ผ่านมาเกือบ 1 สัปดาห์แล้วนะครับผมที่เข้ามาสู่เดือนธันวานี้กันนะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้ว ใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมกาวคริปโต /join ตรงนี้ได้เลยนะผมจะได้มานั่งวิเคราะห์กันได้ทุกวันนะเองนะครับผมช่วงนี้ก็ bull run bull run bull run ใครๆก็พูดว่า bull run แต่ว่าหน้าฟีด Facebook ไม่มีคนพูดถึงเลยแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้นะครับผม ยังไม่ได้เกิด เขาเรียกว่าฟองสบู่ใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันเป็นการฟองสบู่ใช่ป่ะนู่นก็เกิดนี่ก็เกิดนี่คือ 40,000 แล้วนะเว้ย 44,000 ปิดที่ 44,000 จะบ้าตายตื่นมานี่ผมนี่แบบ เปิดมา เชื่อเหรอวะเนี่ย เมื่อคืน ยังพุ่งต่อจากอีกเมื่อคืนอีกเหรอวะเนี่ย <laughs> ผมมองว่ามันน่าจะจบที่ 40,000 แล้วแหละแต่ว่า ยาว ต่อตามนั้นนะครับผมปะ OKX ครบจบในที่เดียว ซื้อคริปโตทำ DeFi Copy Trade AI Bot Trading P2P ทดลองเทรดก็ได้ รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิป รับสิทธิพิเศษและกิจกรรมมากมาย อย่าลืมไปสมัครกันไว้นะครับ วันนี้เรามาดูสถานการณ์กันต่อนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะผม ถ้าดูณเวลานี้เลยเนี่ย แท่งแดงยังไม่มี <laughs> มีกี่วันแล้ววะเนี่ย1 2 3 4 5 1 สัปดาห์เขียวตลอดจำแบบ ไอ้นี่ได้ไหมไอ้โซลาร่าที่เราขึ้นไปช่วงแรกอะตั้งแต่8 ดอลขึ้นมา <laughs> แม่งลาลี่ขึ้นมา <laughs> เป็นสัปดาห์เกือบ2 สัปดาห์อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคือถ้าเกิดว่ามันลาลี่ขึ้นอย่างเงี้ยอันเนี้ยชุดเนี้ยมันแค่พักตัว แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยยังเป็น3อยู่ นี่มันอาจจะขึ้นไปเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนก็ได้นะคือ ช่วงแรกอ่ะ มันจะเป็นแบบพอมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บมาเจอเส้นต้านตรงนี้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยมันก็จะย่อตัวลงหน่อยแป๊บหนึ่งแล้วมันก็แรลลี่ขึ้นแบบนี้ มีการแบบผสมเล็กน้อยปุ๊บ ชนลงปุ๊บแล้วพุ่งต่อชนลงปุ๊บพุ่งต่ออะไรอย่างเงี้ยนะผมเพิ่มดีกรีไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยเห็นอะไรปะเห็นอะไรปะอันเนี้ยยังไม่จบหนึ่ง ยังไม่จบขึ้นหนึ่ง แต่สิ่งที่ผมรู้สึกกังวลและน่ากลัวที่สุดตอนนี้นะครับผมก็คือว่าคนถ้าเข้าตอนนี้อาจจะมียอดดอยก็ได้นะผมเนี่ยเห็นป่ะเห็นอะไรป่ะ Divergence นะครับผม bearish divergence เลยเนี่ยชัดเจนเลยขนาดเนี้ย คือแบบ หัวที่หนึ่งเราจะนับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะและหัวที่สองเริ่มแล้วถ้าเกิดว่ามันมีตัวแดงในวันนี้นะครับผม มันจบแล้วแหละ มันจะได้แบบมีการพักตัวบ้างแล้วนะครับผมอ่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่พักตัวขึ้นไปถึงเท่าไหร่ 47 ไง 475 ไงเพื่อน 475 ถึง 48 อ่ะ 475 ถึง 48 อ่ะคือแบบเฮ้ย แล้วไม่มีใครพูดถึง Bitcoin ในช่วงนี้ด้วยแสนดอลมาจริงเมื่อวะ เป็นไปได้ใช่ไหมจองลมโบกันไว้เซ็นใบลาออกกันเรียบร้อยยัง <laughs> ตลกอ่ะใช่ไหมโอเคก็ดูใน time frame 1 ชั่วโมงช่วงนี้นะครับผม ยัง short ได้ไหม บอกตรงๆเลยนะถ้าเกิดว่าในถ้าในไลน์กลุ่มในเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันซืนใช่ไหมเมื่อวันซืนเขาถามว่า เมื่อวานสิ มันเขาถามว่า short ได้ไหม อะไรได้ไหม short ได้ตอนไหนทุกคนต่างกันแบบว่าเฮ้ยใจเย็นเพื่อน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  short ไม่ได้ รอจังหวะย่อแล้วค่อยกด long จะดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะนะครับผมสำหรับเจ้าตัว ในช่วงนี้ใช่ไหมแล้วถามว่ามันขึ้นต่อไปถึงตรงไหนอันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่รู้เหมือนกันก็เอามองไปว่า 475 อะไรประมาณนี้แถวๆนี้ไว้ก่อนเนาะถ้าเกิดว่ามันจะขึ้นสุดณเวลานี้นะครับผมแต่ว่ามันต้องทำ bearish divergence ด้วยใช่ไหมขึ้นไปทำ bearish divergence ก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็มีการพักตัวย่อตัวอะไรประมาณนี้ มันก็จะได้ผลอยู่นะครับผมซึ่งเส้น EMA 200 ชั่วโมงเนี่ย ยังห่างกันอยู่ใช่ไหมเนี่ยมันต้องรอขึ้นไปรับแบบเนี้ย เนี่ยรอขึ้นไปรับแบบเนี้ย ก่อนนะครับผมมันถึงจะแรลลี่ขึ้นต่อได้ เราก็มองกันไปว่าอาจจะเกิดการ pullback ขึ้นก็ได้นะ ต้องระวังไว้ด้วยนะครับผมก็เข้าช่วงนี้ก็จะอันตรายนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้าเนี่ยก็รอจังหวะดีกว่า ผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงเหมือนกันมาดูทางฝั่งของ Dominant USDT นะครับผม Stablecoin มองกันไปแล้วว่ายังไงนะครับผมนี่ก็อย่างที่ผมพูดไว้เมื่อวานใช่ไหมก็คือว่ามันขึ้นมาแป๊บหนึ่งในช่วงกลางวันแล้วผมบอกว่ากลางคืนเนี่ย น่าจะร่วงลงต่อเพราะว่าไอเนี่ยกราฟพวกเนี้ยมันคุ้นๆอยู่ใช่ไหม สรุปก็คือมันร่วงลงต่อจริงๆด้วยนะครับผมซึ่งการร่วงเนี่ยมันก็จะทำให้เงินเข้าตลาดแต่ว่าทีเนี้ยเงินเข้าตลาดส่วนไหนมากกว่านี่เลยนะครับผมชัดเจนเลยว่าเงินเข้า Bitcoin เท่ากับว่าตอนเนี้ยมันเป็น Bitcoin season ซึ่งเราก็ต้องยอมก่อนนะครับผมว่า Bitcoin season คืออะไรคือการขยาย Market Cap ของโลกคริปโตทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเจ้าตัว Bitcoin เนี่ยมันเป็นประตูสู่คริปโตตัวอื่นๆนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยไอตัว Bitcoin ถ้าเกิดว่ามันขยายไปเยอะๆมากเท่าไหร่เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่ามันมีการพักตัวหรืออะไรพวกเนี้ยตลาดในช่วงเอาคอยเนี่ยก็จะคึกคักเต็มไปหมดเลยนะครับผมโอเค ต่อมาเรามาดูกาล่ากันนะครับผมกาล่าเนี่ยเมื่อวานโอ้โหคือแบบพุ่งมาถึง 0.3 0.03 เลยนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกเลยถ้าเกิดว่ามันทะลุ 0.03 ได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะพุ่งขึ้น ถึง 0.06 ได้ภายในไม่กี่สัปดาห์นะประมาณ 2-3 สัปดาห์ได้อยู่นะครับผมอันนี้ผมเดานะผมเดาเพราะว่าแนวต้านใหญ่ๆเนี่ยมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับผมซึ่งถ้าถามว่าตรงเนี้ยแรลลี่ขึ้นหรือยังมันก็ ทำทรงขึ้น1อะไรประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะ ก็รอดูกันต่อไปเพราะว่ามันมีสัญญาณในระดับ time frame 1 วันแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีตัดลงมาก็แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย มันก็ขึ้นได้อยู่นะครับผมนะก็ถึง 0.035 เนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นเป้า TP1 ก่อนถ้าเกิดว่าคนเริ่มมาจาก 0.027 อะไรประมาณนี้นะครับผมกดลองกันมาใช่ไหมแต่เมื่อวานนี่ 0.032 นี่เป๊ะเหลือเกิน <laughs> เป๊ะไส้ตรงนี้เลยนะครับผมจิ้มไส้ปุ๊บ สวยเลยแต่ตอนเนี้ยมันมายืนอยู่ข้างบน เหนือแนวต้านเรียบเหนือแนวรับเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ มีโอกาสที่จะขึ้นอยู่นะ ดู time frame สัก4 ชั่วโมงแล้วกัน เราดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ยังไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ยังเป็นแบบย่อลงแล้วขึ้นต่อย่อลงแล้วขึ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ตาม step ของเจ้าตัวกราฟนั่นเองเนาะ โอเคกลับมาดูโซลาร่ากันบ้างนะผมโซลาร่านี่โอ้ ถ้าดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เห็นแล้วชัดเจนนะครับผมว่าเฮ้ยมันจะระเบิดขึ้นแล้วว่ะเฮ้ย ใช่ไหม สังเกตอะไรรู้ไหมฮะ สังเกตว่านี่ เส้นนี้นะครับผมเส้นนี้เริ่มมีการยก low ขึ้น นี่ยก low ขึ้นเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างตรงนี้นะครับผม มันมีแนวต้านอยู่อันนี้ถามว่าทำไมผมไม่นับข้างบนเนาะมันเป็น fake out อะไรประมาณนี้ผมก็ให้เป็นแนวแบบนี้เลยละกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นไปปึ้งแล้วลงมา test ตรงนี้เหมือนเดิมก็ประมาณ64ดอล 64.42 อ่ะปุ๊บลงมา test ปุ๊บเมื่อไหร่ แล้วพุ่งต่อเนี่ยเราก็ได้เห็นดีอีกหนึ่งรอบนะครับผมนี่เราก็ลองวัด เป้าดูนะครับผมก็จิ้มขึ้นไปนี่ชัดเจนเลย78ดอล ถ้าเกิดว่าขึ้นจากตรงนี้นะ ขึ้นไม่กี่เปอร์เซ็นต์ป่ะ แต่ก็ว่ามันก็โหดอยู่ใช้ได้นะครับผมโอเค วันนี้เราแถมให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมตัวนี้ RNDR หรือว่า Render นั่นเองนะผม Render ตัวนี้เกี่ยวกับ AI ถามว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม ถ้าดู time frame 1 ชั่วโมง เอาดู 1 ชั่วโมงเลยละกัน นี่ชัดเจนเลยนะครับผม ดีกรีน้อยลงใช่ไหมน้อยลง แต่ว่ามันยังเป็น channel แบบนี้อยู่นะครับผม ก็มีโอกาสสูงนะครับผมที่จะไปต่อดูทรงๆแล้วเนี่ย มีการ test เส้น EMA 200 ของ2ของชั่วโมงใช่ไหม200 ชั่วโมงเนี่ย แล้วผนวกกับว่า เฮ้ย มันตัดขึ้นแล้ว เอ้ย ไปได้เปล่า ไปได้เปล่า ไปได้ ถ้าไปได้นะครับผม long position จบเส้นนี้ cut loss ตรงนี้ แล้วถ้าเอา ratio 2นะครับผม ratio 2เป้าหมายตรงนี้นะผมก็อาจจะได้ไปถึง 4.25 เลยก็ได้นะครับผมนะ ประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราจะดูเจ้า render นะครับผม โอเค ประมาณนี้โอเคก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนแล้วก็cycle นี้เรามารวยกันด้วยกันนะครับผมนะใครที่อดทนกันมานานตั้งแต่ตลาดหมีที่เราคุยกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาตลาดตรงนี้ปุ๊บเฮ้ย เริ่มมีความหวังกันใช่ไหม ตามสภาพตลาดอ่ะใครที่เอ้ยอดทนมาพร้อมกับผมอ่ะ ผมว่าช่วงเนี้ย เป็นช่วงพลิกชีวิตของพวกคุณแล้วแหละ โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม รักทุกคนนะครับผม ขอได้กำไรกันเยอะๆเลยนะครับผมช่วงนี้ จุ๊บๆ